ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
ชายแดนกาญจน์เดือดค่ะทัพฟ้าส่ง F-16 2 ลำจากกองบิน 4 ขึ้นสกัดอากาศยานสมรรถนะสูงพม่าบินเฉียดแดนไทยค่ะ ชายแดนกาญจน์เดือดไม่พักค่ะล่าสุดมีรายงานว่ากองทัพอากาศไทยค่ะได้ส่ง F-16 2 ลำจากกองบิน 4 ขึ้นสกัดกั้นอากาศยานสมรรถนะสูงมีทิศทางเข้าใกล้แนวชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง เดอะคริติค ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 ค่ะทางเพจกองทัพอากาศไทยได้โพสต์ข้อความบอกว่าด่วนเมื่อเวลา 12:45 น.กองทัพอากาศส่ง 2 F-16 จากกองบิน 4 ขึ้นสกัดกั้นอากาศยานสมรรถนะสูงมีทิศทางเข้าใกล้แนวชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะสถานการณ์ชายแดนกาญค่ะก็เรียกว่าเดือดมากเลยทีเดียวค่ะย้อนไปเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าจากกรณีเกิดสถานการณ์การยิงปะทะกันระหว่างกองกำลังกะเหรี่ยงพลน.4 กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงนะหรือว่า KNLA กับทหารเมียนมาในพื้นที่บ้านแม่น้ำทิทะกิ่งอำเภอเมตตาจังหวัดทวายประเทศเมียนมานะที่อยู่ห่างจากช่องทางบ้านพุน้ำร้อนหมู่ 12 ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีประมาณ 10 กิโลเมตรซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนี้ค่ะเมื่อเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกากองกำลังกะเหรี่ยงพลน.4 ค่ะ KNLA ได้ใช้กำลังพลติดอาวุธพร้อมอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนค่ะติดระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรรวมถึงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตรเข้าโจมตีเพื่อกดดันทหารเมียนมาบริเวณฐานล่างกองร้อยรักษาความปลอดภัยบกยศที่ 1 อย่างต่อเนื่องค่ะโดยระหว่างเวลา 16 นาฬิกาค่ะต่อเนื่องไปถึงประมาณ 17:30 น.ทหารเมียนมาได้ตอบโต้ด้วยการนำเครื่องบิน K8 Y8D และบล Y12 ค่ะบินเข้าโจมตีด้วยการทิ้งระเบิดที่บริเวณฐานบกยศที่ 1 ในพื้นที่บ้านแม่น้ำจำนวน 5 เที่ยวบินด้วยกันค่ะอีกทั้งยังเสริมกำลังด้วยการใช้เฮลิคอปเตอร์ในการลำเลียงทางอากาศมาส่งที่ฐานทหารเมียนมา 1,125 คอลัมน์ 1 อีกกว่า 60 นายค่ะต่อมา 17 นาฬิกาค่ะได้เกิดการยิงปะทะขึ้นอีกครั้งหนึ่งในพื้นที่บ้านทิกิค่ะโดยฐานทหารเมียนมา 1,125 คอลัมน์ 1 ค่ะได้ใช้อาวุธปืนเล็กยาวระดมยิงมาจากพื้นที่สูงพุ่งเป้าไปยังรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ฐานทหารเมียนมา 1,125 คาดการว่าเป็นสถานที่วางกำลังดักซุ่มตัว ของกองกำลังกะเหรี่ยงพลน4กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA กับกองกำลังกลุ่มต่อต้าน อีกทั้งยังใช้เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตรยิงเพื่อสกัดกั้นการเสริมกำลังอีกด้วยค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวเบื้องต้นทราบจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ค่ะว่าทหารเมียนมาเสียชีวิตจำนวน 76 นาย แต่ก็ยังไม่ทราบจำนวนของผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ ซึ่งหนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตนั้นมีพันเอกอองไฮผบ.บก.ยศที่ 1 รวมอยู่ด้วยค่ะ ส่วนกองกำลังกะเหรี่ยงพลน4กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA กับกลุ่มต่อต้านยังไม่ทราบว่ามีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บจำนวนเท่าไหร่ค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ